ดิฉันนางสมรฟ้าคุ้มนะคะ อยู่หมู่ที่ 4 ตำบลบางเตย เป็นสตรีตำบลบางเตยนะคะ วันนี้มาในนามครัวเรือนต้นแบบ ปลูกผักกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสิ่งที่เราปลูกเนี่ยคือตอนมีพวกกะเพรา จะเห็นได้ว่ากะเพรา ฟักทองแล้วก็ทำนั่งร้านเนาะมะละกอ มะเขือ อันนี้พี่เขาก็จะมาช่วยรดน้องรดน้ำด้วยตลอดนะคะ
ยังเห็น
นี่ฟักแฟงแล้วก็จะมี
กำลังออกลูก
กำลังออกลูก เราจะเห็นได้ว่าแล้วก็เราก็แบ่งกันกินแบ่งกันเหลือก็เอาไปขาย มันจะมีแบบว่าคนมารับซื้อกะเพราเราเนี่ย คนที่ขายของอาหารตามสั่งในหมู่บ้านหลายๆอย่างสารเคมีตกค้างมันเยอะ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะไปซื้อ แต่ในที่นี้การปลูก ช่วยทางด้านจิตใจ สุขภาพ ผักเราปลอดสารจริงๆใช้แต่น้ำแล้วก็ น้ำหมักชีวภาพที่เราหมักกันเองเนี่ย โดยใช้เศษอาหารเขาจะมีโครงการพัฒนาเนี่ยพัฒนาชุมชนเขาก็จะมาทำโครงการเกี่ยวกับถังหมักถังเก็บ นะคะก็เอาน้ำหมักแต่น้ำหมักชีวภาพมาลดผักพวกนี้จะเห็นว่าพื้นที่เนี่ยงามชุ่มชื้น แต่ก่อนเคยคิดนะเคยคิดว่าโอ้โหบ้านจัดสรรเอาที่ไหนมาเนี่ยมันไม่มีที่เลยอ่ะมันแบบบ้านเต็มพื้นที่เลยเปิดประตูมาดึงประตูม้วนออกมาเป็นถนนแล้ว ฉันจะเอายังไง เราก็ต้องมานั่งคิดใหม่ว่ามันปรับได้หมดเลยไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้นะ กระถางต้นไม้ กระถางต้นไม้แตก ยางวงล้อรถอะที่ไม่ใช้เอาดินใส่วางในบ้านวางหน้าบ้านเราก็ได้ขวดน้ำพลลิตร
นะคะตรงฟุตบาท
เจาะรูปลูกได้เราลองมาหมดแล้วก็ปลูกได้จริงๆ
แล้วไอ้ผักที่เราปลูกเนี่ยเราได้เอาไปกินจริงๆไหมครับ
ได้ไปกินจริงเดี๋ยวจะพาไปชมและจะพาไปว่าบ้านเนี้ยเดี๋ยวพี่พาไป
อ่า
พี่จะพาไป ทำกินกันเลยวันนี้เดี๋ยวจะเอาวันนี้เราจะลองทำเมนูง่ายๆนะคะกะเพรา
กะเพราเนี่ย
อันนี้เขาเรียก
ผัดหมูอ่ะหมูกะเพรา
ผัดหมู กะเพราบางคนก็บอกว่าอุ้ยกับข้าวสิ้นคิดแต่อร่อยมากที่สุดเลยกับข้าวสิ้นคิดคือกะเพราไปเดี๋ยวเราจะพาไป
โอเค
หอมผิดกัน
ทำกับข้าวกินกันนะคะเราไปกันค่ะเราจะมาทำกับข้าวกินกันดูซิว่าวันนี้ เขาจะทำอะไรเรากินนี่เราคือผักที่เราเก็บมาได้ พี่อีทพี่อีทอยู่ไหมพี่อีท
อยู่ค่ะ
พี่อีทค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่อีท วันนี้มีผักกะเพรามามีพริกมาหาเมนูด้วย
ได้
ด้วยสองมือหนึ่งใจจะไล่ตามความฝัน และไม่ยอมแพ้แม้หมดหนทางด้วยเรี่ยวแรงที่มีบอกหัวใจสู้ไหว ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ามาขวางทาง ให้รู้ว่าเรา ทำได้ทุกๆสิ่ง ผู้หญิงก็แกร่งเป็นและพร้อมหยัดยืน
นี่นะคะ ผลงาน หอมมาก ถ้าทุกคนได้กลิ่นนะจะรู้ว่ามันหอมมากทำแบบบ้านๆกินแบบบ้านๆเนี่ย1 จานได้ขนาดนี้เลย ผักที่เราแบ่งปัน อยากให้ทุกคนมีการแบ่งปันขึ้นกันอย่างนี้ แล้วเรามากินรวมกัน3 คน ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ